หมายสุดท้าย โอ้โหโดนของใหญ่ อุ้ยหนูเทา มันของ นี่พี่น้องครับ โอ้โห พานดีๆ มาอีกแล้วคลิปข้าวเมาคุณยาย สวัสดีครับผมพี่น้องครับช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับผม พาพี่น้องมา ดักหนูอีกแล้วครับผม กับเหยื่อเด็ดเท้าข้าวเมาคุณยาย คลิปที่แล้วเห็นมันนั่งอยู่หน้าปากหูเลยครับนี่ <laughs> หูนี่แหละ ผมเลยเดี๋ยวมาใส่ กับ บ่ดีปานใดดอกพี่น้อง กับเฮา มันเป็นกับ โม่ครับผมนี่ บ่ค่อยถือก เฮ็ดบ่ถือกสูตรคือจังไดบ่นี่บ่ค่อยเข้าครับผม ดีดบ่ค่อยดี ครับผมของคนอื่นดีดดีดีมันเฮ็ด ผม บ่คือ ใส่แค่หลังเดียวนี่แหละพี่น้องครับเพราะว่า กับเฮาทั้งหมด เอาไปลุ้มไว้อยู่ในป่าอ้อยหมดเลยครับ ช่วงนี้ ช่วงนี้ผมใส่พร้อมกันครับอยู่ในป่าอ้อยเด้พี่น้อง แต่ว่าพี่น้องก็สิได้เบิ่งคลิปป่าอ้อยละก่อน แต่ว่าใส่พร้อมกัน ใส่มินมิน กับผมทั้งหมด อยู่ในป่าอ้อยหมด ก็เลยบ่มีกับครับผม กับดีๆ ซื้อมาใหม่ ถือดีครับกับธรรมดาเนี่ย นี่แค่หลังเดียว เดี๋ยวคลิปต่อไปเชียวออกมาอยู่พี่น้อง มาจากป่าอ้อยอยู่ จะได้ก็ติดตามมึงครับผม มีบ่วงหลาย เอาใส่บ่วงไว้บักย่างหลายเลย ที่ว่าสีเน้นเป็นบ่วงแหละครับ ว่ากลับเสียวมาใส่หลังนี่หลังเดียว บ่วงผมไปเลาะมาเมืองแล้วล่ะ เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจังไหนกะ ทำมาลุ้นกันมื้ออื่นเช้าครับผม ถ่ายเมือง ข้าวเหมาคุณยายครับ ปากหูนี่หนูหน่อย <laughs> สิเข้าบ่ ใส่จัดการนั้นหมดแล้วพี่น้องครับหนูอยู่นี่ ไป สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องครับ ตีห้า ตีหกโมงแล้ว เป็นสีเหมือนมืดอยู่ ฟ้าบ่แจ้งครับเป็นสีมันครึ้ม มายามกับดักเข้า หลังเดียวหนึ่งดอกไส้ก็ได้ บ่ดีซ้ำ โอ้ กลับบ่ดีครับพี่น้อง หนูมันระแวงมันเห็นกลับ บ่ใส่ดอกถอดออกดีกว่า กลับเฮาเอาไป คุณนะ โอ้ยห้อยมันออกมันกินอยู่ครับพี่น้อง ใหม่ๆอยู่ กลับเฮาไปรวมไว้อยู่ นั่นหมดเลยครับ มี บ่วงคือเป็นจั่งซี้ โอ้ย มันบ่แม่น หนูถือตัวนี้ อย่างยางเตะงัวลืมเมือง โอ้ย นี่หมองเสียบ บ่วงดีๆอยู่ในป่าอ้อยเหมือนพี่น้องครับช่วงนี้ โอ้ยนี่รูดดีรูดซุมือบ่ถือครับ กับอันนี้ บ่ถือจักเที่ย กับอัน ลวดสลิงนี่ ใส่ไว้ซื่อดอกพี่น้องครับ ลวดสลิงเก็บได้ หาลางเทื่อฟุกถือก บักขนแดง ใส่ไว้ซื่อๆนะครับผม ว่ามันกลับธรรมดาบ่เข้าครับ มันบ่เข้ามาเลยมันย่าน มันเห็นเป็นเหล็ก กับธรรมดาสามารถถมได้ ไปครับไปหายามบ่วงเขา บ่วงเลยครับ บักหลาย <coughs> ไป ลุยต่อครับผม บ่ผ่าน <coughs> คือเก่าอยู่พี่น้อง บ่วงมาใส่ละมิดซีรีโลด เปลี่ยนทางเที่ยวเลยเด้อ <coughs> ฟ้าก็เป็นจั่งซั้นเนาะ บ่แจ้ง มีห้อยพันอยู่ครับ นี่ แต่ว่าคือบ่ถือ หนูน้อยอีกติ ใช่ไว้ ผ่านอยู่ครับ ทางนี้ผัดบ่ผ่าน ผ่านเป็นหลัง แปลกจ้ะ มันบ่แล่นเลยครับพี่น้องทางนี้ เอาออกก่อน เดี๋ยวไปใส่หม่องอื่น ช่วงนี้กลับกำลังมาแรง มันเน้นกลับ บ่วงก็ใส่ เพื่อไว้น้ำล่ะครับผมพี่น้อง หม่องใดมันบ่เข้ากลับเราก็ใส่บ่วง <coughs> โอ้ ซื้ออยู่บ่วงเราก็ได้ ว่าไปทางไหน หนูไหม โอ้หนูหน่อย หนูหน่อยพานบ่วงครับ บ่วงน้อยๆก็ยังบ่เข้าคอมันอยู่ ถืออยู่แถวนี้ล่ะคลิปก่อนหน้านี้ มื้อนี้มิด มิดซีรี เรียบร้อย ถือครับผม หมายต่อไป หมายสุดท้าย โอ้โหโดนของใหญ่ อุ้ยหนูเท่า นี่พี่น้องครับ โอ้โห พานดีๆวันถือบ่ถือได้ว่าหัน พี่น้องมึง โอ้โหนี่ครับผม หนูเท้าครับพี่น้อง โดนจนได้หมายนี้ โอ้โห เป็นไหนไม่รอดครับผม พานตั้งหลายมือ เสร็จผู้ชายคนนี้จนได้ ตัวกำลังงามเลยครับนี่ แจ๋ว ไปต่อครับผม บ่พาน บ่พาน เสียงหยัง แต่โดนเหรอพี่น้องครับใจไว้ นี่หัวตาเถียกนี่แหละ ใสสวยกำลังคั่ว ใจเย็นใจเย็น บ่ตายต้องระมัดระวังครับ แถวนี้ก็พาดดีได้พี่น้อง มันโอ้มันนี่บ่พาน ไปเอาออกก่อน อึ๊บอู้อู้หมื่น หนึ่งแต้มก็พอแล้ววันนี้ ใสสวยๆ ใส่กำลังงามครับผม อ่ะ เด็กขัวอยู่เห็นว่าก็ได้ อ่ะอ่ะ อาจสิบ่หมานคือจัง ในป่าอ้อย แต่ว่ากะ ได้การครับพี่น้องครับบ่วงเขา หาหม่องใส่ไหม ทางดีๆ งานที่หกโมงเช้าเลยล่ะครับพี่น้องครับแต่ว่าฟ้ามันครึ้มครับนี่ มาครับผม ผลงานเขา หนึ่งแต้มสำหรับวันนี้ จากบ่วงครับผม สวยๆ โอ้ใส่นี่แหละพี่น้องครับของเถี่ยขัวแซ่บ บ่ท่านตายเลยครับนี่ผม <laughs> จับไว้อยู่ ทางดีดีครับ เดี๋ยวหาบ่วงมาใส่ไว้อีกอยู่จักสิบหลัง ไปถอดบ่วงอยู่ไม้แหลกออกมาอยู่ <coughs> ยังพอได้กินอยู่ได้พี่น้อง ไม้น้ำทงไห้ทงหน้าเฮาก็ได้ กลับเดี๋ยวติด มือแรงเดี๋ยวกลับมาใส่น้ำ ไม้ ป้าอ้อยเฮาก็สิใส่น้อยลงแล้ว ใส่หลายมือแล้ว ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่เขามาติดตามเลยกะ ให้กำลังใจครับผม ใส่นี่บ่ต้องห่วง ใส่ขวครับผมพี่น้องครับบ่น้อยเด้อครับ มึงกกหางได้เบียงครับนี่ เออสมบูรณ์ครับหนู ไปเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม หนูผูโอ้หนูผูหนูแม่ แม่รุ่นรุ่น เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ในการ มาตรฐาน สวยๆ